โอ้กกคงเหมือดกกนี่ก็บักใหญ่เลย สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับมื้อนี้บ่าวซนพาพี่น้องเข้าป่านะครับ พี่น้องนี่นะครับพาพี่น้องเข้าป่ามาหา ดอกคอนแคนหรือดอกฆ้อนหมาขาวนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ฝ่าดง ฝ่าป่าฝ่าดงฝ่าผีเสื้อนะครับ พี่น้องเห็นผีเสื้อบินอยู่บ่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนำนะครับ พี่น้อง พาสาวทรายมาเลาะป่านะครับสิเป็นจังไดนะครับนี่ สาวทราย นะครับ มาเบิ่งมาส้มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสิมานหรือประมาณ อดใจรอติดตามกันเลยนะครับ นี่พี่น้องนะครับ มาดูนะครับนี่ นี่นะครับ ลักษณะนะครับพี่น้อง นี่คือดอกคอนแคนหรือฆ้อนหมาขาวนะครับ นี่ลักษณะเป็นดอกคือคือหน่อไม้ฝรั่งนะครับ พี่น้องเขาเรียกว่าหน่อไม้ฝรั่งป่านะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นคือต้น วาสนานะครับ รู้สึกว่าได้การนะครับ พี่น้อง เข้ามาไว้นะครับ พี่น้อง ก็ยังสั่นอยู่นะครับ แต่ก็สำหรับในดงนี่ก็ถือว่าได้การนะครับ นี่ยาว พอดีเลยนะครับ พอดีพัดนะครับนี่ นี่นะครับ สาวไส้กำลังเก็บพี่น้อง คักนะครับนี่ อุ้ย พอดีเลยนะครับนี่พอดีพัด แซบนะครับ พี่น้อง ในงานนะ งานนั่นงานน้อย เห็นบอก
นี่นี่นะ
อืม
เดี๋ยวเด้อ
นั่นละ
โอ้ยเหงื่อของเรา
อืม
อันนี้นะ
นั่นละ เอามาดูนะครับนี่ในมือ นี่เกือบเต็มกำนะครับโอ้ย
อืม
คักงามพี่น้อง
อันนี้กัน
นะครับ มามาตามมานะครับพี่น้อง
กันกัน
งาม มีแตะโตงามๆนะครับ ดอกคอนแคน พัดแสบพี่น้อง แสบกว่าหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
ประมาณเดือนกุมภานะครับ พี่น้องจะยาว จะเป็นดอกนะครับถ้า ในช่วงเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ยังเป็นเดือนมกราคมอยู่นะครับ ก็ยังบ่ทันยาวปานใดแต่ก็ถือว่า ได้แล้วนะครับ ได้พอดีพัดขนาดนี้นะครับ
มันเป็นพวงแบบไหน
โอ้ยงามพี่น้อง เบิ่งนะครับนี่งาม มา ปลานี่งามนะครับยาว ทำเมนูผัดน้ำมันหอย แกงนะครับก็แซ่บคือกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่กำลัง จะเป็นซอดอกนะครับ ขนาดนี้ จะออกรสชาติหวานๆนะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับสุดยอดนะครับ
โอ้ โอ้โห อันเดียวกันกับใบไม้เลยเนาะ อ๋อ
โอ้ยเบิ่งสาวไส้พี่น้องเบิ่งสาวไส้ ปานคนบ่เคยเข้าป่าพี่น้อง
เอาจับบ่ได้
ตื่นเต้นกับผีเสื้อนะครับ
อ๋อ สวยงามมาก
ดงผีเสื้อพี่น้อง นี่นะครับ
โอ้
มีแต่ผีเสื้อนะครับ บิน
เกิดมาบ่เคยเห็น
แตกแซวๆนะครับพี่น้อง ไปเข้าป่าพี่น้อง พอหอมปากหอมคอกับผีเสื้ออันงดงามนะครับ
ตรงนั้นมีไหม ไม่มี ติดเอาเนี่ย มีอยู่ หมดสีกัดหัวนี้ เยอะมาก อืมทำไมมดมันเยอะแบบนี้
หมดมาก ของดีต้องมีมด มีแมลงเพราะมันปลอดสารพิษเนาะ นี่คือผักปลอดสารพิษ ของแซ่บอีสาน
ไม่แบบนี้ ฮะ โอ้หมดการค่ะ
นี่ปลอดสารพิษครับพี่น้องเห็นบ่มีแต่มดนะครับ มีแต่มดแต่แมลง
หมดยุง
นี่ ของปลอดสารพิษแท้ๆพี่น้องเอ๋ย
แต่กล้องคือบ่เก็บเอง โอ้ย
มีพรีเซนเตอร์ส่วนตัวอยู่
เห็นแต่ฮอมบู มีแต่ตะมุด มีไหม
มี มี ยอดใหญ่คักเลย นี่แน่โอ้ยโชว์ดอกใหญ่แท้
สองดอกเลย หักซะเนาะ
นี่ ยาวคักตัวนี้ สุดยอด
มาแล้วกัน สู่สถานการณ์มดอีกแล้ว
ของปลอดสารพิษ แบบนี้แหละ ผักธรรมชาติ ปลอดสารพิษ
ทำไมไม่เก็บเองคะ Where are you? เจอ ไม่เห็น ยาวไหมยาวมาก
ยาว ตัวนี้คุ้มแบบนี้ สวย
มีอีกไหม ตรงนี้ก็มี น้ำน้ำ
เอ๊ะ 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 น้ำ
อุ้ยหัก โอ้ย งาม อืม โอ้ หมานหมาน สวยด้วยอุ้ยหักแล้ว เอ้า เอาแค่เทื่อเดียว
โอ้ยสวย สวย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 คัก นี่นะครับพี่น้อง ดอกคอนแคนหรือฆ้อนหมาขาว หน่อไม้ฝรั่งป่านะครับนี่นะครับ ลักษณะเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่งนะครับแต่เป็นหน่อไม้ฝรั่งป่ามีรสชาติหวานๆนะครับพี่น้องทำเมนูผัด นะครับแกงต้ม กระแซบคือกันนะครับพี่น้อง ลวกจิ้มน้ำพริก กระแซบนะครับ ผัดน้ำมันหอยกระแซบหรือว่าแกงกระแซบนะครับเมนูต่างๆนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับพี่น้องผักป่าธรรมชาตินะครับ หน่อไม้ฝรั่งป่าหรือว่าดอกคอนแคนนะครับ ฤดูเดียวนะครับ จะออกดอกในช่วง กลางเดือนมกราคมนะครับไปจนถึงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นหมากนะครับก็จะบ่มีให้กินนะครับพี่น้อง ได้กินข้างเดียวนะครับเมื่อเด็ดแล้วจะบ่ออกอีกนะครับพี่น้อง ก็จะไม่ได้กินอีกนะครับ นี่แหละคืออาหารฤดูเดียวของแซ่บของป่าหากินยากนะครับพี่น้อง คือแซ่บอีหลีสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ได้หลายนะครับพี่น้อง นี่ประมาณ โลสองโลนะครับพี่น้อง ที่ได้มื้อนี้เพราะว่ามันยังบ่ยาวปานใดนะครับ มาไวนะครับถ้าหากเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่น จะเยอะนะครับ เพราะว่าจะออกดอกยาวนะครับ พี่น้อง สำหรับในคลิปนี้จะนำมาฝากพี่น้องนะครับก็รอชมการทำเมนูอาหารนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะทำเป็นเมนูอาหารนะครับ พี่น้องก็รออดใจ ชมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็ ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บอส้นนำนะครับ พี่น้องและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ